สวัสดีครับรีไลท์กุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขกุญแจรถ Chevrolet Colorado นะครับ เป็นรุ่นธรรมดาสุดนะครับ ลูกค้ามีกุญแจที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ แต่ว่าเสียบกุญแจไปแล้วไขไม่ได้นะครับ บิดแล้วแข็งเลยเดี๋ยวทำการรื้อซ่อมนะครับ ครับผมได้ทำการถอดไส้กุญแจออกมาซ่อมแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจดอกเก่านะครับ ดอกนี้นะครับค่อนข้างสึกนะครับ ก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ แล้วก็ตัดดอกกุญแจดอกใหม่นะครับ แก้การสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถนะครับ ถอดเฉพาะไส้ในนะครับ ไม่ต้องถอดสวิตช์ทั้งตัวออกมานะครับ รถจะได้ไม่ช้ำนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถแก้ไขเรียบร้อยนะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กุญแจเสียกุญแจไขไม่ได้เรียกใช้บริการได้ครับ